สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้แนะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้กันนะครับ เป็นหมวดยานยนต์เนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคือ TPMS นะครับ หรือว่าชื่อเต็มเขาก็คืออ่า Tire Pressure Monitoring System นะครับ อ่าอธิบายง่ายๆก็คือมันคือตัววัดลมยางนะครับรุ่นนี้สำหรับมอเตอร์ไซค์นะฮะ มันมีของรถเก๋งด้วยนะครับ แต่ว่าทางร้านสั่งแต่รุ่นของมอเตอร์ไซค์เข้ามานะ ก็เป็นอุปกรณ์วัดลมยางนะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ วัดตลอดเวลาเลย โดยที่ ตัวตัวนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณจากล้อล้อหน้าและล้อหลังนะครับ มาที่ตัว ตัวรับสัญญาณตัวนี้ ซึ่งก็จะเป็นจอมอนิเตอร์แสดงผลด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รูปร่างกล่องเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆ อุปกรณ์นี้มันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะ แต่ว่าเราเพิ่งเห็นว่ามันมีของรุ่นมอไซค์แล้วก็ที่สำคัญราคามันปรับตัวลงนะฮะ ถูกจนหาซื้อได้ง่ายๆแล้วเราก็เลยเอามาขายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวย่อเขาจะมีแค่นี้นะครับ เขาจะใช้ชื่อนี้เรียกอุปกรณ์แบบนี้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ มันคือเป็นชื่อกลางนะ คล้ายๆ ที ดับเบิลยู เอส ในหูฟังแบบนี้ คือเป็นชื่อของระบบแบบนี้นะครับ มีทั้งรถเก๋งทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำอะไรได้บ้าง กล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นดำๆแบบนี้ นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะฮะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีแน่นอนมีตัวมอนิเตอร์หนึ่งอันนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นของมอเตอร์ไซค์นะฮะ ก็จะให้จุกจุกลมเนี่ยมาสองชิ้นนะครับ เป็น อ่า เขาจะเขียนว่า เอฟ ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู ก็คือ front wheel นะครับ อันนี้สำหรับใส่ที่ล้อหน้า อันนี้สำหรับใส่ที่ล้อหลังนะฮะ แบบนี้คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีถุงอะไหล่อุปกรณ์ ซึ่งมันจะใช้ในการที่เราจะติดตั้งจุกลมเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูในคลิปติดตั้งตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้ก็หน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีคู่มือหนึ่งอันนะครับ ตัว mounting สำหรับ ตัวติดจอเนี่ยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สายชาร์จแบบแม่เหล็กหนึ่งเส้นนะฮะ ประมาณนี้ ก็ คร่าวๆอุปกรณ์ในกล่องจะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำงานกันก่อนนะครับ หลักการมันก็คือตัวนี้นะครับ มันจะยึดติดอยู่กับขาตัวนี้ แบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ย แค่เราเอาจุกลมสองอันนี้ไปใส่ที่ล้อหน้าล้อหลังมอเตอร์ไซค์เรานะครับ เท่านี้เอง ตัวนี้มันก็จะส่งสัญญาณในนี้มันมีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปลี่ยนแบตด้วยนะ แต่ว่าเอาเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะครับ แค่เราเอาจุกล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยไปใส่ที่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ สองตัวนี้มันมีแบตเตอรี่อยู่ภายในนะ มันจะส่งสัญญาณ มาที่กล่องรับตัวนี้นะครับ ตัว Control Unit ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ วิธีกดเปิดก็คือมันมีปุ่มด้านข้างสองปุ่มนะครับ ใช้ Setting แล้วก็ใช้เปิดปิดเครื่องโดยที่ ตำแหน่งที่เวลาเราจะติดตั้งก็คือตัวปุ่มเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวามือนะครับ แบบนี้ เวลาเปิดเครื่องให้เรากดปุ่มบนนะครับ ค้างไว้ นี่นะครับ อ่ะจอมันจะแสดงผลประมาณนี้นะครับ ก็คือจะบอกค่าแรงดันลมของล้อหน้าล้อหลังนะฮะ มีนาฬิกา มีบอกแบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิของยางนะครับ อุณหภูมิลมภายในยางนะฮะ ก็จะแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีบอกอยู่ เอฟ ดับเบิลยู ก็คือ front wheel นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ก็คือ rear wheel เวลาเราใส่เราก็แค่ใส่ให้มันตรงกันนะครับ มันจะได้แจ้งค่าไม่งง คือแถวบนมันจะเป็นล้อหน้า อ่า แถวล่างมันจะเป็นล้อหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีไฟกระพริบแจ้งเตือนอยู่นะครับ เป็น warning light นะฮะสำหรับเวลามันเกิดอะไรผิดปกตินะฮะ แบบลมรั่วลมหนีหรือว่าต่ำกว่าค่าที่เราตั้งเนี่ย มันก็จะเตือนตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟนะ กายภาพภายนอกประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่ body เหมือนกันนะครับ ตัว body เขาก็ทำมาเป็นแบบกันน้ำนะครับ กันแบบละอองน้ำฝนตกอะไรนิดหน่อยพอได้นะครับ เขาแจ้งมาอย่างนั้นนะ อ่า โดยที่เขายึด body มาด้วยการไขน็อตเข้าไปแบบนี้นะครับ ร้อยผ่านตรงนี้มาเลยอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังวัสดุตัว body เป็นพลาสติกนะ ด้านล่างเป็นพลาสติกดำด้านด้านด้านบนเป็นพลาสติกดำเงาเงาตัวจอเนี่ยเขาทำมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ มันจะได้กันฝนได้ คือในส่วนของจอเนี่ยจะเห็นว่า อ่า ระหว่างตัว body กับตัวจอเนี่ยมันมีแค่หลุมลงไปแต่มันเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันนะ ระหว่างตรงจอกับตรงเนี้ยนะฮะ มันก็เลยกันฝนได้เพราะมันเหมือนเคสใส่มันไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มสองปุ่มด้านข้าง ด้านหลังก็เป็นช่องเสียบสายชาร์จ สายชาร์จก็เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เอาด้านหนึ่งไปเสียบ ยู เอส บี นะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็มาเสียบเข้าที่ตัวนี้แปะได้เลย ตรงนี้มันดีอย่างนะครับ มันแปะด้านไหนก็ได้ผมลองแล้วมันชาร์จทั้งคู่นะครับ เขาไม่มี mark ด้านมานะ คือเราแปะเข้าไปเนี่ยมันชาร์จทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะแปะด้านนี้หรือว่าด้านนี้ก็ได้ มันชาร์จได้ทั้งคู่นะครับ วิธีการชาร์จแค่แค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ นี้ก็มาดูในส่วนของอ่าตัว control กันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อจะได้เป็นเรื่องประกอบการตัดสินใจนะ ว่าเราจะติดเข้าไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนอกจากแค่บอกลมนะ จริงๆมันตั้งได้หลายค่ามาก เดี๋ยวผมทำให้ดูทีละอันนะฮะ ก็เริ่มจากวิธีการติดตั้งเนี่ยมันต้องเอาจุกลมเข้าไปดีก่อน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมไปติดตั้งที่มอไซค์ให้ดูนะครับ จะเห็นว่าจอมันจะแสดงค่าผลลม แล้วก็ค่าอุณหภูมิในตัวยางด้วย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่แสดงนะฮะ เพราะว่าเราไม่มีล้อมาทดสอบกันนะฮะ ตัวนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือสามารถตั้งค่าแรงดันลมแยกหน้าหลังได้อิสระนะครับ หมายถึงว่าสมมุติว่าเราจะสามารถตั้งค่าแรงดันลมในล้อได้ว่าต่ำกว่าเท่าไหร่ให้มันแจ้งเตือนนะครับ สูงเกินเท่าไหร่ให้มันแจ้งเตือนในกรณีที่อุณหภูมิสูงขึ้นในแรงดันลมมันจะมากขึ้นนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าเกินกว่าเท่าไหร่นะครับ ให้มันแจ้งเตือนเรา หรือว่าเวลาลมรั่วแล้วแรงดันลมมันเริ่มตกลงเนี่ย ตกต่ำกว่าเท่าไหร่ให้มันเตือนก็สามารถตั้งได้อิสระนะ อ่า ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ แยกกันนะ แล้วก็ สามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้นะครับว่าอุณหภูมิล้อหลังไม่เกินเท่าไหร่นะครับล้อหน้าเออล้อหน้าไม่เกินเท่าไหร่ล้อหลังไม่เกินเท่าไหร่นะครับถ้าเกินมันก็จะเตือนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตั้งนาฬิกาได้นะครับโดยที่เดี๋ยวเรามาดูเมนู setting กันใช้ไม่ยากนะครับตัวนี้มีแค่สองปุ่มนะครับ ก็วิธีการตั้งค่าของตัวนี้เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูทีละเมนูนะว่ามันทำทำอะไรได้บ้างนะครับให้เราเวลาอยู่หน้าจอนี้นะฮะ ให้เรากดปุ่มด้านล่างเนี่ยค้างไว้แบบนี้ อ่ะมันจะเข้าเมนูตั้งค่าเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้กดปุ่มบนเป็นการเลือกนะครับ อันนี้คือเลือกหน่วยนะครับว่าเราจะใช้หน่วยเป็นอะไรนะครับโดยมาตรฐานที่เราใช้กันที่เราเรียกเรียกกันแบบเติมลมสามสิบ สามสิบสอง ยี่สิบแปดอันนี้คือหน่วย พี เอส ไอ หรือว่าปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับโดยมากสากลเราจะใช้หน่วยนี้กันนะครับแต่ในบางประเทศที่เขาถนัดแบบค่าเป็นบาร์ ก็สามารถโอ้โทษนะมันเลย เดี๋ยวนะผมวนแต่แรกก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะฮะเอาใหม่เลย โอเคอันนี้นะครับเป็นการเลือกหน่วยโหมดแรกเลยนะ พี เอส ไอ กับบาร์นะครับแล้วแต่ว่าเราใช้นะครับในบางประเทศเขาใช้บาร์แต่ว่าอย่างเมืองไทยที่เราใช้ใช้กันชินๆก็คือหน่วย พี เอส ไอ นะครับก็คือปอนด์ต่อตารางนิ้วนั่นเองนะครับก็แนะนำว่า default เขาตั้งเป็นค่านี้มาแหละเราจะได้ใช้ไม่งงนะครับเพราะส่วนใหญ่เราก็ใช้กันค่านี้ในประเทศเรานะที่เวลาเราเรียกเด็กปั๊มเติมลมสามสิบสองแข็งไปสามสิบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือค่านี้แหละนะฮะเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับพอเราได้เลือกค่าได้เสร็จนะครับเลือกด้วยปุ่มบนนะพอเราเลือกอันไหนที่เราโอเคแล้วนะครับเราก็กดอันล่างมันจะข้ามไปอีกเมนูหนึ่งนะครับมันจะเรียงเวียนกันไปอันนี้ก็เป็นหน่วยของ องศานะครับซึ่งจะสัมพันธ์กับองศาของลมในยางนะครับอุณหภูมินะ ก็จะมีสองหน่วยเช่นกันนะครับมีองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะซึ่งส่วนมากประเทศเราใช้ระบบแมตริกนะก็จะใช้ เอ่อเป็นองศาเซลเซียสแบบนี้นะครับก็เช่นกันนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราใช้แบบไหนแต่ส่วนใหญ่ก็คงใช้องศา C แหละนะครับเราก็เลือกไว้ที่ C แล้วเราก็กดปุ่มด้านล่างเพื่อข้ามไปอ่ะอันนี้เขาจะเขียนว่า low นะครับแล้วก็มีตัวเลขขึ้นที่ช่องด้านบนคือ เอฟ ดับเบิลยู เขาจะให้เราตั้งว่า อ่าล้อหน้านะครับเราต้องการให้ลมที่ล้อหน้าเนี่ยต่ำกว่าเท่าไหร่แล้วให้มันแจ้งเตือนในกรณีที่มันรั่วหรือว่าแอบซึมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สมมุติว่าเราใช้ลมอยู่ปกติประมาณสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับยี่สิบแปด สามสิบแล้วถ้าเกิดว่าลมมันเริ่มซึมซึมออกซึมถึงเท่าไหร่เราจะให้มันแจ้งเตือนตรงนี้เป็นตัวไว้ตั้งค่านี้นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับแบบนี้มันจะมันจะเวียนไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ก็ตั้งไว้ได้เลยนะครับก็ default เขาคือยี่สิบสองนะ ผมก็จะตั้งค่าไว้ที่ยี่สิบสองแล้วกัน อุ้ยกลายเป็นกดปิด นะครับกดค้างไล่ไม่ได้นะต้องกดทีละกึก อ่า นี่นะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาแก้ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือการตั้งค่าของค่าแรงดันลมต่ำนะครับ ที่ล้อหน้าจะให้มันแจ้งเตือนที่เท่าไหร่ คือสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยนะฮะ พอล้อหน้าลมมันต่ำกว่า ยี่สิบห้า ตัวเนี้ย มันก็จะเตือนเราว่าลมมันต่ำนะครับ หลังจากที่เราได้ค่าแล้วนี่ผมข้ามไปก่อนนะ จะได้ไม่ต้องกดหลายทีนะฮะ ก็ไปที่ต่อไปนะครับ เป็นการตั้งค่า High ของตัวล้อหน้าเห็นไหมฮะ ยังอยู่ที่ เอฟ ดับเบิลยู แต่ตรงนี้จากเมื่อกี้ Low เป็น High แล้ว ก็เช่นกัน เป็นการตั้งค่าล้อหน้าว่าเราจะไม่เติมลมเกินเท่าไหร่เวลาเราไปเติมลมนะครับ สมมุติเราเติมลมแบบไม่มีที่วัดอะนะครับ เราแบบตะบี้ตะบันเติมเข้าไปบางทีเราไม่รู้ว่าล้อหน้ามัน อ่า ล้อมันที่เราเติมลมมันเติมเข้าไปเท่าไหร่ เราก็สามารถตั้งให้ตัวนี้มันแจ้งเตือนได้นะครับ อย่างอันนี้ default เขาตั้งไว้ สี่สิบหก ก็เช่นกันมันสามารถกดปุ่มนี้เปลี่ยนได้นะ ว่าไม่ให้ลมหน้าเกินเท่าไหร่ หรือบางทีอ่ะอาจจะเกิดจากว่าเราเติมลมปกติแหละ แต่ว่า อ่า พอเราวิ่งไปเรื่อยๆ เดินทางไกลอย่างเงี้ยนะครับ อุณหภูมิในยางมันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เวลาล้อมันร้อนนะฮะ ลมมันร้อน มันจะขยายตัวมากกว่าเดิมนะครับ ก็แรงดันอาจจะเกินกว่าที่เราจะกำหนด เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ให้มันแจ้งเตือนนะครับ เวลาล้อ เอ่อ แรงดันลมในล้อมันเกินนะครับ เช่นกัน พอเราได้ค่านี้เสร็จเราก็กดด้านล่างเพื่อข้ามไปเมนูต่อไป ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเมื่อสักครู่เลย แต่เป็นของล้อหลังเห็นไหมฮะ low นะครับ อยู่ที่ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ยี่สิบสอง ก็เช่นกันเราตั้งไว้ได้เลย แต่ว่าส่วนมากตรงนี้ผมแนะนำว่าค่าที่เขาตั้งมาเป็นค่า default อยู่แล้ว เราสามารถอิงค่าของเขาอันนี้ได้เลยว่าเนี่ยนะครับ เขาจะตั้งมา ยี่สิบสอง คือถ้าล้อล้อลมมันต่ำกว่า ยี่สิบสอง นะครับ แรงดันต่ำกว่า ยี่สิบสอง พี เอส ไอ นะครับ ในแต่ละล้อนะ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ส่วนล้อหน้านะครับ ล้อหน้า high เขาก็ตั้งไว้ สี่สิบหก เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าแรงดันล้อหน้าเนี่ย เอ้ย ล้อหลังเนี่ยนะครับ มันเกินกว่า สี่สิบหก ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อ่า ตัวเซ็นเซอร์มันก็จะแจ้งเตือนมีไฟกระพริบขึ้นมานะครับ โอเค ต่อไปตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการตั้งค่าอุณหภูมิในยางว่าเกินกว่าเท่าไหร่ มันจะแจ้งเตือนนะครับ คือ คือสามารถตั้งค่าแยกได้เลยนะครับ ว่าล้อหน้าลมต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ที่จะให้มันแจ้งเตือนนะครับ ล้อหลังต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่นะครับ สำหรับแรงดันลมนะ ให้มันแจ้งเตือน แล้วก็อุณหภูมิของตัวล้อด้วยนะครับ ซึ่งตัวอุณหภูมิของลมภายในล้อเนี่ย มันก็จะสัมพันธ์กับตัวอุณหภูมิยางด้วย คือบางทีเราขี่ไกลมากๆนะครับ อุณหภูมิมันสูงขึ้นมากเนี่ย ยางมันอาจจะเสื่อมสภาพเร็ว เขาก็สามารถตั้งค่าได้นะ ว่าเราจะให้ยางเนี่ยร้อนไม่เกินเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยของเดิมเขาตั้งมา เจ็ดสิบ องศานะ คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งไกลมากๆ แล้วก็อุณหภูมิของลมในยางมันเกินกว่า เจ็ดสิบ องศานะครับ ตามที่เขาตั้งค่ามาเดิม ตัวมิเตอร์เนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนเราขึ้นมาว่า อุณหภูมิยางมันร้อนเกินไปแล้วนะครับ ก็เช่นกันเราสามารถกดไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จ ส่วนเมนูนี้นะครับ มันเป็นชื่อของเซนเซอร์นะครับ เมนูนี้เป็นโหมด pairing ของแต่ละตัว ซึ่งเขาตั้งค่ามาแล้ว นะครับ อย่างตัวบนนะครับ ตัวล้อหน้าก็เป็น หก บี เก้า นะครับ บี เก้า ดี ห้า นะครับ ตัวล่างเป็น บี เก้า บี เก้า หก หก นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเลย เพราะว่ามันเป็นค่าที่เขา set up มาจากโรงงานแล้วสำหรับเซนเซอร์คู่นี้นะครับ มันจะมีที่มาต้องมาตั้งใหม่ในกรณีที่สมมุติว่าจุกลมพวกนี้เราหายไปแล้วเราไปหาซื้อเป็นอะไหล่มาอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้สั่งมานะ แต่ว่าอนาคตอาจจะมีฮะมันต้องมีปัญหาหายแล้วก็ซื้อแต่จุกลมอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาตั้งค่าตัวนี้ใหม่เพื่อให้มันสัมพันธ์กับไอตัวจุกลมอันนี้นะครับ แต่โดยของเดิมอ่ะเขาตั้งค่ามาอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเมนูนี้เรากดข้ามไปได้เลย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูตั้งนาฬิกานะครับ ตั้งนาฬิกา เนี่ยนะฮะ ก็เลือกได้เลย กี่โมงก็ว่านไป นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ๊บเสร็จนะครับ ส่วนนี้คือ default setting นะครับ ในกรณีที่เราไปตั้งค่านู่นค่านี่มันมั่วในตัวเครื่องนะฮะ แบบสมมุติเราอาจจะไปตั้งค่าลมอ่อนสุดเป็น สิบ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันต่ำไปนะครับ หรือว่าลมสูงสุดเป็น หกสิบ ซึ่งมันก็สูงไปนะครับ หรือว่าอุณหภูมิอะไรต่างๆ เราตั้งมั่วซั่วแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าค่าของเดิมที่มันมาเนี่ย มันตั้งมาเท่าไหร่ในกรณีที่เราจำไม่ได้ เราสามารถกด กด setting มาถึงหน้า ดี เอฟ นี่นะครับ แล้วเราก็สามารถกด default setting ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นกด นะครับ มันก็จะทำการ reset reset ทุกค่านะฮะ กลับไปสู่ค่าโรงงาน นะครับ ทุกค่าก็จะถูกกลับปรับตั้งกลับไปสู่ค่าเดิมของอ่าตัวโรงงานที่เขาตั้งค่ามาเลยนะครับ ก็รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะตัวเล็กๆ ผมก็พูดตะกุกตะกักเลยวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้งานเมนูต่างๆของตัว TPMS ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์วัดลมยางจะเห็นว่า อ่าระบบมันเนี่ยดูเหมือนไม่เยอะแต่มันก็มีรายละเอียดอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับผู้ใช้ใหม่ๆก็อาจจะงงค่ามันนิดนึงนะ ก็ลองค่อยๆศึกษาไปดูนะครับ แต่หลักๆเนี่ยทั่วไปแล้วถ้าเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าซื้อมานะฮะ ตั้งแค่ค่านาฬิกาก็พอที่เหลือค่า default เขาถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งอะไรมันเขาตั้งมาตรงกลางถูกต้องแล้วนะครับ ก็มีแค่ให้เราไปตั้งนาฬิกาให้มันตรงกับนาฬิกาที่เราใช้งานก็พอนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ ใช้งานได้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรเลยเนี่ยนะครับ เราแกะออกมาจากกล่องเนี่ย เพียงแค่เราเอาจุกลมใส่ไปที่ล้อเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็เปิดเครื่องมันก็ทำงานแล้วนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรยุ่งยากเลย นี่คือผมมาอธิบาย ในส่วนของเมนูในเครื่องรายละเอียดเฉยๆนะครับ เผื่อท่านใดที่ต้องการลงลึกไปส่วนของ เอ่อการปรับตั้งค่าก็จะได้รู้ว่าแต่ละอันมันไว้ตั้งค่าอะไรนะ แต่ว่าใหม่ๆซื้อมาผมแนะนำว่าก็เสียบรถใช้ได้เลยแหละ ไม่ได้ทำอะไร นะฮะ ประมาณนี้สำหรับอันนี้คือส่วนของ Control Unit นะครับ ในการตั้งค่าต่างๆของตัวมัน ทีนี้ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของตัวจุกนะครับ จุกลมเนี่ยมันจะใหญ่กว่า ตัวจุกลมที่เราติดรถกันอยู่ปกติแหละนะฮะ เพราะข้างในมันมีแบตเตอรี่อยู่ แล้วมันก็มีชิปเซตเป็นชุดบลูทูธเพื่อส่งสัญญาณระหว่างจุกลมสองอันเนี่ย มาที่ตัว Control Unit ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวจุกลมเนี่ยหน้าตาภายนอกมันไม่มีอะไร มันเป็นจุกกลมๆดำๆแบบนี้ แต่ว่าใหญ่กว่าจุกที่เราใช้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วัดลมมันนะ แล้วก็ตรงนี้มันถอดออกมาได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใส่อยู่ในนี้นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้นานประมาณนึงนะ เดี๋ยวผมดูในคู่มือให้นะครับ คือเขาเท่าที่ผมอ่านเขาไม่ได้แจ้งมานะว่าใช้งานได้นานเท่าไหร่ นะฮะ โอเค อ๋อเนี่ยเขามีแจ้งเตือนนะครับเขาไม่ได้บอกว่าใช้งานได้นานเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัว ตัวแบตเตอรี่ในตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันต่ำกว่า สองจุดสาม โวลต์นะฮะ มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่ตัวเครื่องขณะเราใช้งานอยู่นะครับ แต่ระยะเวลาเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะหลายเดือนเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นปีนะ เพราะว่าพวกนี้มันใช้แบตเตอรี่แค่นิดเดียวเอง แต่ก็ดีนะฮะ มันมีระบบแจ้งเตือน คืออย่างน้อยเราก็ยังมีเวลาไปหาซื้อถ่านทันนะฮะ คือไม่ใช่แบบหมดแล้วเพิ่งมารู้นะ คือเวลาแบตตัวนี้มันเริ่มอ่อนนะ เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนในมอนิเตอร์เรา นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ มาถึงวิธีการเปลี่ยนถ่าน สำหรับตัวเซ็นเซอร์นะฮะ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในตัวมันนะครับทำได้ง่ายๆเลยคือเขาจะมีประแจนี้ให้มาซึ่งประแจตัวนี้สำคัญนะครับ เก็บไว้อย่าให้หายนะ มันเอาไว้ไขล็อกตัวนี้นะครับ ตัว ตัว security nut ตัวนี้นะสำหรับเวลาที่เราไปใส่จุกลมที่ล้อแล้วตัวนี้จะเป็นตัว ตัวน็อตที่จะเอามาล็อกกับตัวจุกลมไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ให้มันหายด้วยรวมถึงเป็นการกันขโมยไปในตัวนะฮะ แล้วก็ตัวประแจเนี่ยยังใช้สำหรับการ ถอด แบตเตอรี่ของตัวจุกลมนี้ด้วยนะครับ โดยที่ วิธีการถอดคือประแจมันจะงออย่างนี้เห็นไหมฮะ คือมันจะมีด้านหนึ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นะ เวลาถอดนะครับ ตรงนี้มีบาร์หกเหลี่ยมอยู่เห็นไหมครับ ให้เราเอาด้านโค้งนี้นะใส่เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะ จากนั้นเราจับตัวประแจไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นที่เราให้เราหมุนได้แต่ผมถ่ายดูใกล้ๆ เราก็ออกแรงหมุนตรงนี้ได้เลย อย่างนี้นะครับ มันจะไม่ได้ออกแรงเยอะมากหรอก คือหมุนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีโอลิงอยู่แหละนะครับ มันมีกันน้ำอยู่ มันจะหนึบๆนิดนึง อ่า หลังจากที่เราถอดออกมานะครับ จะเห็นว่า นี่เป็นแบบนี้นะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ภายในนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแบบสามโวลต์นะครับ ขนาดเดี๋ยวผมดูให้นะ อ่า แบตเตอรี่เขาใช้ขนาดนี้นะครับ ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง เอช นะครับ ก็ท่านใดที่ซื้อไปแล้วก็สามารถแคปรูปนี้ไว้ได้นะครับ แล้วก็ไปหาซื้อแบตเตอรี่สำรองเก็บไว้นะครับ เวลาอ่ามันหมดกลางทางเวลาเราออกทริปเนี่ยเราจะได้สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ หาซื้อตามร้านนาฬิกาหรือร้านแบตเตอรี่ทั่วไปมีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นซีรีส์ของแบตเตอรี่ลิเธียมธรรมดา นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไซส์ หนึ่งหก นะ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มันไม่ใหญ่ ถ้าของรถเก๋งรู้สึกจะเป็นใช้ไซส์ สองศูนย์ นะฮะ ก็จะหน้ากว้างกว่านี้นิดนึง แต่ว่าอ่ะตัวนี้เขาใช้ไซส์ หนึ่งหก นะครับ หนึ่งหกสามสอง เอช นะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เท่านี้เองนะครับ สมมุติว่าแบตมันหมดแล้วเราจะเปลี่ยนแบตก็คือถอดตามที่ผมแจ้งแหละนะครับ เอาดึงแบตเตอรี่ออกมา เอานิ้วดันๆด้านนี้ก่อนมันจะออกได้ด้านเดียวนะครับ จากนั้นใส่แบตเตอรี่กลับไปก็หันด้านบวกขึ้นนะครับ ก็คือด้านด้านเนี้ยนะด้านที่มียี่ห้อมันอะนะฮะทุกแบตเตอรี่มันเหมือนกัน หันด้านยี่ห้อมันขึ้นนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้ให้มันอยู่ในช่องมัน อ่า เท่านี้เองนะครับ จากนั้นเราก็เอามือปิดฝามันเข้าไปนะครับ แล้วก็เช่นเคยเอาประแจมาจับไว้ตรงหกเหลี่ยมด้านล่าง แล้วก็ไขให้มันแน่น อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดของตัว body ก็เข้าใจว่าผมอธิบายไปหมดแล้วล่ะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเมนูต่างๆอาจจะดูเยอะนิดนึงนะ ก็ท่านใดที่ไม่ซีเรียสก็สามารถติดตั้งแล้วใช้ได้เลย แต่ว่าตรงนี้ก็เผื่อท่านใดจะปรับตั้งนะฮะ ก็จะตั้งตามนี้รวมถึงวิธีการเปลี่ยนถ่านของตัวเซ็นเซอร์วัดลมนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่เอาไปติดตั้งที่รถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิธีการติดตั้งกันที่รถได้เลยนะครับสำหรับคลิปของส่วนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าชอบสินค้าตัวนี้ก็เช่นเคยนะ ติดต่อที่ร้านได้เลย หรือว่าตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปดูคลิปติดตั้งตอนท้ายได้เลย ครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิธีการติดตั้งนะครับสำหรับตัววัดลมอัจฉริยะนะครับ ที่ติดกับมอเตอร์ไซค์นะ แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือตามในกล่องเขาเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แค่สายชาร์จนะครับ ส่วนติดตั้งไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแรกนะครับ เราจะเอาตัวจอนะครับ ติดตั้งเข้ากับตัวเมาส์ยึดนี่ก่อนนะครับ ก็ไขเข้าไปเป็นเกลียวธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ ไขเข้าไปจากนั้นนะครับ ก็ไขเม็ดเนี้ยน็อตตัวล็อกตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เข้ามาให้มันแน่นอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งตำแหน่งอีกที จากนั้นนะครับ ตัวนี้ให้เราคลายนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็เอายางออกนะครับ อย่างผมผมจะใช้ยางแค่เส้นเดียวดูก่อนนะครับ ลองใส่ดู อ่า ไม่ได้หลวมนะครับ ผมก็ใส่ติดเข้าไปสองอันเลย อย่างนี้นะ จากนั้นนะครับ เราก็ไขตัวล็อกเนี่ยให้มันแน่นแบบนี้นะครับ ตั้งองศาที่เราต้องการก่อน อ่า อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมติดให้ดูคร่าวๆนะ ส่วนใช้จริงก็ไปเล็งกันดูว่าจะติดตรงไหนแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดเปิดมอนิเตอร์เหมือนในคลิปแนะนำนะ ก็คือกดปุ่มบนนะครับ ปุ่มมันจะหันออกไปด้านนี้นะครับ ด้านขวามือเรา เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมเปิดมอนิเตอร์แล้วไฟแดงมันจะกระพริบนะครับ เห็นไหมนะ อ่า เห็นไหมฮะ เนื่องจากว่าตัวจุกลมยังไม่ได้ใส่นะครับ ยังไม่ได้ connect นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ต่อไปให้เราปิดเครื่องก่อนก็ได้นะฮะ อ่าจากนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ต่อไปก็จะมีตามนี้ นะครับ ก็จะมีจุกลมนะครับเขาจะเขียนอยู่แล้วว่า เอฟ ดับเบิลยู กับ อาร์ ดับเบิลยู ก็คือเอ่อ front wheel นะครับล้อหน้า อาร์ ดับเบิลยู ก็คือ rear wheel ล้อหลังนะครับ ที่ไขอันนี้ แล้วก็น็อตหกเหลี่ยมแบบนี้ สอง อันเอาไว้ล็อกนะครับ เป็น security nut นะสำหรับล็อกตัวจุกลมต่างๆนะครับ วิธีใส่ก็ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าให้เราคลายจุกลมออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้ฝาเนี่ยเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเอาน็อตหกเหลี่ยมเล็ก ๆ เนี่ยนะครับซูมเข้าไปเลยก็ได้ฮะ อ่าอย่างนี้เลยไม่เป็นไร จากนั้นให้เราเอาน็อตสีทองเนี่ยใส่เข้าไปก่อนแบบนี้ ใส่เข้าไปให้สุดเลย นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้เป็นล้อหลังนะ ผมก็จะไขเข้าไป นะครับ อ่าจนมันพอตึงๆมือนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เราหมุนน็อตหกเหลี่ยมสีทองด้านนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่ตัว จุกลมอันนี้ นะครับ แล้วก็เขาจะให้ประแจเล็ก ๆ แบบนี้มา ให้เราทำการเอาประแจเนี่ยไข นะครับ พอตึงๆมือ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับกันจุกลมมันหายนะครับ แบบนี้ อย่างนี้นะครับ ไขประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ นะ อ่า นี่นะครับ ไขแค่นี้พอไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวแกะยากนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ที่ล้อหน้า อ่า ด้านนี้เลย ตรงนี้นะครับ ล้อหน้าจะดูง่ายหน่อยทำแบบเดียวกันนะครับ ล้อหน้าล้อหลัง นะครับ ก็คือเอาฝาออกก่อน นะครับ เอาน็อตสีทองนี่ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่จุกลมเข้าไป นะครับ จากนั้นไขสีทองย้อนกลับมาทางทางตัวจุกลม นะครับ ให้มันตึงๆมือแล้วก็เอาประแจเนี่ย ไขนิดหนึ่ง นี่นะครับเล็งก่อนมองไม่เห็นนะ อืมประมาณนี้นะครับ เท่านี้เองนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราขึ้นไปดูที่จอกันนะครับ จากที่จอเมื่อกี้มันกระพริบ อ่า นี่นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดจอ นะครับ เห็นไหมว่าค่าจุกลมมันจะมาแล้วนะครับ เห็นไหมว่ามาหมดแล้วไฟแดงก็จะหยุดกระพริบ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมถอดจอมาให้ดูเลยดีกว่า นะครับ ติดตั้งกันแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมถอดมาถ่ายรูปให้ดูใกล้ๆ อ่า มันจะได้ไม่มีแสงสะท้อนนะฮะ เห็นไหมครับ ล้อหน้าผมลม สามสิบสอง ล้อหลังลม สามสิบห้า นะครับ อุณหภูมิในยาง สามสิบเจ็ด องศาเท่ากันทั้งคู่นะครับ ตรงกลางเป็นนาฬิกานะครับ เอ่อ ข้างๆนาฬิกาเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เขาแจ้งแค่นี้แล้วก็ อ่า ตัวนี้มันจะสามารถตั้งค่าได้ตามที่ผมแจ้งมาในคลิปก่อนหน้านะ คือสามารถตั้งค่าลมเกินได้นะครับ ตั้งค่าอุณหภูมิลมล้อหน้าล้อหลังแยกได้เลยว่าถ้ามันเกินมันจะร้องนะครับ มันจะเตือนนะครับ ลมต่ำลมรั่วนะครับ ต่ำกว่าที่เราตั้งมันก็จะเตือน เติมลมเกินนะครับ มันก็จะเตือนทำได้หมดเลยนะครับ สะดวกมากนะครับ แล้วก็ดีมากเลยสำหรับสายออกทริปหรือว่าใช้งานทั่วๆไปไม่ต้องคอยดูลมยางนะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้สะดวกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอ้อตัว body เนี่ยมันกันน้ำอะไรประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆก็อาจจะถอดออกเก็บไว้ใต้เบาะก่อนได้ เพราะว่าตัวเนี้ย มันเชื่อมต่อกับตัวจุกลมด้วยบลูทูธนะครับ เราถ้าท่านไหนไม่ชอบติดนะครับ ไม่ต้องติดไว้ก็ได้นะครับ สามารถเก็บไว้ในเบาะได้จะดูค่อยหยิบมากดดูหรือหาที่ติดอื่นอะไรก็แล้วแต่เราไป apply นะฮะ ก็สำหรับวิธีการติดตั้งจุกลมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ